กรณีของบริษัท แอสตราเซเนกา เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการจองซื้อโดยทั่วๆไปนะครับแต่เป็นการจองซื้อโดยที่มีข้อตกลงในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้กับประเทศไทยด้วยบริษัทก็จำเป็นจะต้องหาผู้ที่จะมารับเทคโนโลยีคนที่จะมารับถ่ายทอดเทคโนโลยีในช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่มาเรียนการทำวัคซีนแบบปกติทั่วๆไปแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุดมีความสามารถมากที่สุดที่เขามั่นใจที่สุดแล้วบริษัท แอสตราเซเนกา ก็ได้มีการทบทวนคุณสมบัติของบริษัทต่างๆในประเทศไทยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เจ้าเดียวแต่ก็เห็นได้ว่ามีเพียงบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เท่านั้นนะครับที่มีศักยภาพในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตในรูปแบบของ Viral Vector Vaccine ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเพราะฉะนั้น แอสตราเซเนกา เป็นผู้คัดเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ครับการที่ประเทศไทยได้ข้อตกลงในการทำงานลักษณะนี้นะครับมีหลายประเทศอื่นๆอยากได้ข้อตกลงในทำนองเดียวกันนี้กับเราแต่ด้วยความพยายามของพวกเรานะครับที่ทำงานกันเป็นทีมประเทศไทยนะครับพวกเราใช้ในเรื่องของการเจรจาและแสดงศักยภาพให้เขาเห็นรวมทั้งนะครับรัฐบาลก็ได้แสดงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ให้สามารถที่จะปรับศักยภาพการผลิตให้มาผลิตวัคซีนชนิด viral vector ได้นะครับรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนงบประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทบวกกับทางด้าน เอส ซี จี สนับสนุนอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเพื่อมาจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์พัฒนาขีดความสามารถจนเข้าคุณลักษณะของบริษัท แอสตราเซเนกา ได้จนเขาคัดเลือกเรานะครับมันเป็นความพยายามของทีมประเทศไทยนะครับมันไม่ได้เกิดเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับนึกอยากจะทำก็ทำไม่ได้นะครับเราต้องมีพื้นฐานอยู่เดิมซึ่งเป็นพื้นฐานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ทรงพระราชทานไว้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้เสนอเองว่าเพื่อลดข้อสงสัยต่างๆในการสนับสนุนเอกชนจึงแสดงเจตจำนงไว้ในสัญญาการรับทุนเลยครับว่าจะคืนวัคซีนให้กับรัฐบาลไทยด้วยในจำนวนที่เท่ากันในทุนที่รับไปด้วยดังนั้นเนี่ยข้อกล่าวหาอันเลื่อนลอยและคลาดเคลื่อนเนี่ยควรจะหมดไปนะครับและไม่ควรจะไปโยงกับเรื่องของการทำงานของสถาบันที่พวกเราเคารพรักครับ